ตอนนี้พี่เป็นอบตแล้วพี่เป็นของหลวงแล้ว
ใช่
เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
น้องอมของหลวงนะ วันนั้นน่ะ
อมอะไรพี่ อมอะไร
น้องไม่ต้องอมนะ เดี๋ยวจะติดคดีอมของหลวงน้องนอนอย่างเดียวเลยเดี๋ยวที่เหลือพี่จัดการเอง
เฮ้ยวันนี้มันอากาศหนาวจังเลยเว้ยเฮ้ยเบื่อจังเลยไม่มีอะไรทำเลยวะเฮ้ย
เฮ้ยได้เป็นอบตสมใจ ไปจัดเด็กดีกว่าวะ ไม่ได้พกตังมาทำไงดีวะ เอ้าน้อง โอ้ยกำลังตามหาตัวอยู่พอดี
ว่าไงคะพี่
ยังขายอยู่ไหม
ไม่ได้ทำแล้ว แฟนหนูไม่ให้ทำแล้วหนูเลิกแล้ว
เหรอ
อืม
แต่พี่อะได้เป็นอบตแล้วนะ
อ๋อดีใจด้วยค่ะพี่
<laughs> พี่ลงสมัครวันนั้นน่ะเออ แล้วไม่ได้ทำแล้วเหรอ
ไม่ได้ทำแล้วแฟนหนูไม่ได้ทำแล้วให้อยู่บ้านเฉย
พี่ก็ว่าจะมาเที่ยวซะหน่อย เที่ยวได้ไหมอ่ะพี่ เที่ยวได้ไหม
ๆหนูไม่ได้ทำแล้วพี่
แต่น้องมีความผิดนะ
ความผิดอะไรคะ
ตอนนั้นพี่ยังไม่ได้เป็นอบตใช่ไหมตอนนี้พี่เป็นอบตแล้วพี่เป็นของหลวงแล้ว
ใช่
เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
น้องอมของหลวงนะ วันนั้นน่ะ
อมอะไรพี่ อมอะไร
ก็วันนั้นน่ะนึกนึก
วันนั้น ราคาเดิมไม่ขึ้นหรอกพี่ราคาเนี้ยแหละ
เหรอ ก็คนมันอันนี้กันอยู่ <laughs> เคยเคยอยู่เนาะ นั่นเดี๋ยวพี่ไปหาเสียงต่อไปได้ไหม
เอาก็ได้พี่
ตามมาตราสองสองสี่สองสามหก ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทจำคุกไม่เกินห้าปี
จำคุกเลยเหรอพี่
ใช่
อุ้ยแล้ว
โทษฐานอมของหลวงอ่ะ
แล้วต้องทำยังไงดีอ่ะพี่ช่วยหนูหน่อยนะนะนะพี่
ไอ้เรื่องช่วยอ่ะ มันก็มันก็ช่วยได้แหละ แต่น้องไม่ได้ทำงานอย่างนั้นแล้วน้องไม่ขายแล้วใช่ไหมล่ะ
อืมไม่ได้ขายแล้ว
ก็
แต่พี่ช่วยหนูหน่อย
จัดฟรีให้พี่สักทีพี่ก็ดีใจแล้ว พี่จะไม่เอาความ พี่จะไม่เอาเรื่อง
จัดฟรี
อืมเลิกแล้วก็ก็ทำได้ของมันเคยเคยอยู่อะ เออ นะ
พี่จะไม่เอาเรื่องหนูใช่ไหม
พี่ไม่เอาเรื่องพี่ไม่เอาเรื่องเด็ดขาดแต่วันนี้น้องไม่ต้องอมนะ เดี๋ยวจะติดคดีอมของหลวงน้องนอนอย่างเดียวเลยเดี๋ยวที่เหลือพี่จัดการเอง
โอเคได้ปะพี่ปะ
เออมันต้องอย่างนี้เออ